วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเอาไอคอนต่างๆ หรือว่าไอคอนพวกโปรแกรมเกม หรือว่าแอปอะไรต่างๆเนี่ยย้ายให้มันมาโชว์ที่หน้า Desktop ของเรานะผมคือบางคนประมาณว่าอยากให้แบบเรียกใช้ง่ายๆ แบบกดหน้าจอ Desktop แล้วปุ๊บเห็นโปรแกรมแล้วก็เรียกใช้ได้เลย ไม่ต้องไปกด Start Menu เพื่อค้นหาเนาะบางทีมันไม่ได้โชว์อยู่ตรงนี้เนาะเราก็ต้องมาค้นหาอีกทีหนึ่งซึ่งมันยุ่งยากผมวันนี้ผมก็เลยจะพาเอามาโชว์ที่หน้า Desktop เลยเนาะโอเคเดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปการใช้งาน Windows ของเรานั่นเองนะผมสำหรับ trick วันนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง Windows 10 แล้วก็ Windows 11 เนาะหลายคนคงเคยเจอปัญหานี้นะผมอาจจะไม่ใช่ปัญหาแล้วอาจจะแต่ว่าอาจจะเป็นแบบประมาณว่ารำคาญอะเวลาแบบจะเรียกหาโปรแกรมทีต้องแบบต้องไปค้นหาใน all โปรแกรมนะผมกด all โปรแกรมค้นหากว่าจะเจอ หรือว่าอาจจะต้องใช้วิธีการถ้าใครโปรแกรมเยอะอย่างนะก็อาจจะใช้วิธีการพิมพ์อย่างเงี้ยพิมพ์แล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ยมันโชว์อย่างผมต้องการหา โปรแกรม Excel ผมก็ต้องพิมพ์ Excel นะผม Excel ก็จะเจอเนาะถ้าไปค้นหาเนี่ยมันอาจจะเสียเวลานะผมก็เลยแบบว่าอยากจะแบบเอาออกมาที่หน้า Desktop เลย มันจะได้แบบเรียกใช้ง่ายๆนะผมสังเกตว่าหน้าจอผมเนี่ยจะไม่มีโปรแกรมพวก Excel Word PowerPoint เนาะผมก็จะโยกออกมาหน้าจอ Desktop เลยนะครับผมโอเคครับผมวิธีใน Windows 11 เนี่ยจะง่ายเลยครับผมง่ายๆเลยครับผมให้เรามากดที่Start ตรงนี้นะผมเนี่ยถ้าลากจากเนี้ยจะลากไปไม่ได้นะมันจะ unlink ก็คือลากไปไม่ได้นะผมหรือว่าถ้าจะค้นหา Excel อันเนี้ยก็ลากไปไม่ได้เหมือนกัน ลากไปไม่ได้เหมือนกันนะผมวิธีที่ทำก็คือกด Start Menu ครับผมแล้วก็เลือก All App ครับผมแล้วก็หาแอปที่ต้องการ สมมติผมอยากได้ Excel ผมก็หา Excel แล้วก็เลือก Excel จับลากไปเลย ลากไปวางไว้ตรงนี้ครับผม สมมติต้องการ Word นะผมWord Word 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 อันนี้ใช้วิธีการค้นหาไม่ได้เนาะเราต้องเลื่อนหาอย่างเดียวเลย สมมติผมอยากได้ทีม เอาทีมไปก่อนนะ Microsoft Teams เงี้ยปุ๊บจับลากไปเลย Word อย่างเงี้ยก็ต้อง all app นะครับผม อย่าง Windows 10 เนี่ยมันจะมีวิธีการอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้เป็น Windows 11 นะครับผม ที่ผมบอกข้างต้นไว้ว่ามันจะใช้งานได้เหมือนกันเนี่ย อันนี้ ขอกลับคำนะ เพราะว่าตัว Word เนี่ยไอตัว Windows 10 เนี่ยมันจะต้องเอามาตรง Start Menu ก่อน แล้วค่อยโยกจาก Start Menu ไปอีกทีหนึ่งนะผม แต่ว่าไอตัว Windows 11 เนี่ยสามารถโยกจากตรงนี้ไปได้เลย อย่าง Word เนี่ยก็โยกไปครับผมปึ๊บ พวก Word Excel PowerPoint เนี่ยมันก็จะมีshortcut หรือว่าทางลัดเนี่ยเข้ามาอยู่หน้า Desktop แล้วสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็น Microsoft 365 นะครับผม นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับผม ซึ่งหน้าตามา Office ของผมเนี่ยทันสมัยมาก เพราะมันเป็น 365 จะอัปเดตตลอดอายุการใช้งานครับผม ใครสนใจก็สามารถทักมาใน Facebook Fanpage ได้ครับผม ผมมีจำหน่ายตัว Microsoft 365 อยู่นะครับผม เป็นแชร์แบบ Account รายปีเนาะ สามารถใช้งานได้ 1 ปี ราคาถูกๆ เป็นกันเองครับผม <laughs> อันนี้ก็แอบขายของไปในตัวเนาะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ผมวิธีการโยกพวกแอปต่างๆเนี่ยหรือว่าพวกโปรแกรมต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่หน้า Desktop นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าโยกจากrecommend ตรงนี้ได้หรือเปล่าเนาะไม่น่าจะได้นะก็ลองไปใช้งานดูนะสำหรับตัว การโยกย้ายไอคอนบน Windows 11 นะครับผมโอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ